สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ghost Soul M นะฮะวันนี้ก็เป็นไกด์ของตัวนักล่านะครับผมซึ่งตัวนักล่าเนี่ยก็เป็นเหมือนอารมณ์ เหมือนเป็นนินจาที่ เหมือนกับว่าตัวเกมคิดว่าแบบเอ๊ะ เราจะสร้างตัวละครใหม่ เป็นตัวอะไรดีนะเป็นนักล่าแล้วกันแล้ว เราจะให้มันเด่นอะไรอะ่ะ ก็ไม่ต้องเด่นอะไรก็เหมือนนินจามีตีใกล้กับตีไกล แต่เราแค่เสริมจุดอ่อนให้มันคือเพิ่มป้องกันให้มัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่านักล่าเนี่ยมันมีอาวุธอะไรบ้างมันมีอาวุธอยู่2อันนะฮะคือปืนกับธนูซึ่งผมบอกไว้เลยว่า ปืนกับธนูเนี่ยถ้าเรามองแบบผิวๆเผินๆก็จะมองว่า แม่งตีไกลแน่นอนไม่ว่าจะเป็นปืนหรือธนู <laughs> แต่มันไม่ใช่เว้ย ปืนเนี่ยเป็นที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคุณดูมันทำ มันเอาปืนไปฟาดเนี่ยดู มันใช้เป็นดาบเลยฮะปืนเนี่ยแล้วปืนมันก็เนี่ย ลักษณะของปืนมัน ก็เป็นแบบนี้ เนี่ย เห็นปะ แต่มันเอาไฟฟาดเนี่ยดู skill นะดู skill นะ เนี่ยมันเอาไปทุบเขาเห็นเลยเนี่ยเห็นปะ คือปืนมันไม่ได้ยิงครับผม มันเอาไปฟาดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยเปรียบให้มันแบบเหมือนนินจาเพราะว่านินจาก็จะมีกรงเล็บกับดาวกระจายใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่นธนูอ่ะมันยิง ถ้าเล่นธนูมันยิงแต่ถ้าเราเล่นปืนมันเอาไปฟาด แต่ว่าปืนเนี่ย damage จะแรงกว่าธนูนะครับค่อนข้างที่จะแรงกว่าธนูเลยแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันว่า ควรจะอัพแบบไหนนะครับในแนวทางของสายฟรีสายทุนน้อยนะอันนี้เป็นแนวทางของผมเอง วิชาขั้นหนึ่งวิชาขั้นหนึ่งเนี่ย เป็นปืนแน่นอนอยู่แล้วทุกตัวเนี่ยผมจะอัพ skill โจมตีติดไว้1 1 1อันนี้เป็น passive เป็น passive เนี่ยถ้าเหลือค่อยมาอัดทีหลังนะแต่ถ้าไม่เหลือก็ไม่ต้องอัดก็ได้ตัว passive เพราะว่าบางตัวก็จะมี skill เยอะ skill น้อยไม่เท่ากัน แต้มของเราก็เลยจะอาจจะเหลือมาอัพมันไม่เท่ากันนะครับผมอย่างละหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูก่อนปืนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยโจมตีเป้าหมาย3ตัวอันนี้โจมตี2ตัวอันนี้โจมตี3ตัวตีค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่สูงสุดอยู่ที่3ตัว แล้วก็ damage เนี่ย141 131 121แต่ถ้าเป็นธนูนะ damage เนี่ย 93% ตี2ตัวอันนี้ตี3ตัว damage 102% 141% damage จะบางอันก็จะเบากว่าบางอันก็จะแรงกว่าแต่เท่ากันว่ะ เท่ากันเลย102 131อันนี้121อันนี้ 93% แต่ว่าส่วนใหญ่ damage ส่วนใหญ่ของธนูก็จะเบากว่าปืนปืนจะแรงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเล่น damage จัดๆเลยคือเล่นเป็นปืน ตัวอาชีพนักล่าเนี่ยเราไม่ต้องสนใจว่า มันจะต้องเข้าไปชน monster เพราะว่ามันมี buff ที่เพิ่มป้องกันให้มันเว้ย มันไม่เหมือนนินจานินจาเนี่ยผมอาจจะบอกไปว่าในช่วงแรกเนี่ย มันควรจะต้องเป็น ดาวกระจายเพื่อที่จะฟาร์มง่ายเพราะว่ามันไม่ต้องเข้าไปชน monster ขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นกรงเล็บมันต้องชน monster แล้วมันเจ็บมันอาจจะตายได้อาจจะตายบ่อยได้ถ้าเป็นสายฟรีสายทุนน้อยของไม่ถึงอะไรเงี้ย แล้วมันไม่มี buff เพิ่มป้องกันตัวนินจาก็เลยแนะนำให้เป็นดาวกระจายในช่วงแรกเดี๋ยวค่อยไปรีเป็นกรงเล็บในช่วงหลังก็ได้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นสาย นักล่าคุณจะเล่นปืนหรือธนูก็ได้แต่ผมก็แนะนำว่าเป็นปืนก็ได้ครับผมมันแรงอ่ะ มันแรงเพราะว่าอะไรเป็นปืนมันจะไปตีระยะประชิดแล้วมันจะต้องโดน monster ตบอยู่แล้วแต่มันจะมี buff ที่โคตรโกงคือ buff อันนี้ buff อันนี้เนี่ยมันเพิ่ม def 30% เป็นเวลา70วินาที 30% เลยนะ เยอะมาก เยอะมากๆเลย 30% skill ทั่วไปของตัวปืน ของนักล่าผมเน้นเป็น skill นี้เลยผมอัพให้เต็มเลย skill ต่อไปคือ skill นี้ มองทะลุปีศาจด้วยดวงตาเหี่ยว50วิเพิ่มเจาะเกราะอีก 10% skill นี้ก็จะเป็นเจาะเกราะ 10% มันไม่ใช่การเพิ่ม damage โดยตรงมันเป็นการเจาะเกราะซึ่งมันจะแรงกว่าการเพิ่ม damage โดยตรงนะเพราะว่าทุกเกมที่มีการเจาะเกราะอ่ะมันจะ ผมคิดว่าไอ้คำว่าเจาะเกราะมันจะแรงกว่า damage สมมุติว่าเจาะเกราะ 10% อีกอันนึงเพิ่ม damage 10% ในทางทฤษฎีของเกมนะ ถ้าบอกว่าเจาะเกราะเนี่ย 10% เท่ากัน ผมว่าเจาะเกราะแรงกว่านะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเจาะเกราะเนี่ยเหมือนกับว่า สมมุติว่าเรา damage 100 แล้วมันมีเกราะป้องกัน 50 เอามาบวกลบกันแล้ว เราก็จะตีมันเข้าแค่ 50 ใช่ไหม แต่ถ้าบวกเจาะเกราะ 10% หมายความว่ามันจะต้องลบเกราะออกไป 10% น่ะ จาก 100 จาก 100 เราก็ตีได้ 100 เท่าเดิมแหละ แต่เกราะมันจะออกไป 10% น่ะ เกราะมันจะออกไป 5 หน่วย เราจะโจมตีได้แรงขึ้นนั่นแหละ ประมาณนั้น ก็เป็น skill buff ที่ทำให้เจาะเกราะได้ 10% เน้นอันนี้ก่อนก็ได้ เน้นอันนี้ก่อนก็ได้ ให้ถึก หรือไม่ก็ควบคู่กันไปเลย เนี่ยควบคู่กันไปเลย ควบคู่กันไปก็ได้ ทั้งถึกด้วยทั้งตีแรงด้วยก็ได้ เพราะแต่ว่าปืนอ่ะมันจะต้องเข้าไปประชิดเว้ย ผมก็เลยแนะนำให้อัพอะไรที่เป็นป้องกันก่อน มันจะได้ยืนสบายๆนะฮะ ส่วน skill นี้เนี่ยเป็น skill โจมตีนะฮะ ก็อัพติดไว้หนึ่งเป็น skill โจมตี skill นี้ผมไม่ได้อัพ ถอยหลังอย่างรวดเร็วเพิ่มระยะโจมตี ก็ไม่รู้จะถอยหลังไปทำไมนะ ก็เราเล่นปืนน่ะ ถ้าเล่นธนูอาจจะต้องอัพก็ได้ แต่ก็ไม่ควรจะต้องอัพอยู่ดี เออสรุปแล้วคือไม่ต้องอัพมันแหละ ไม่รู้จะถอยหลังไปยิงทำไม แล้ว bot อ่ะ bot มันใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมเคยอัพอยู่นะตอนเล่นเซิร์ฟเกาหลีอ่ะ เหมือน bot มันจะไม่ค่อยใช้ว่ะ ก็เลยไม่อัพ ไม่อัพเลย แต่ถ้าเราเล่น PVP แล้วต้องการใช้step ในการฆ่า เราก็ควรจะอัพก็ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยตอนที่เราจะฟาร์ม ตอนที่เรา จะฟาร์มจะต้องการเก็บเวลในช่วงแรก ก็ไม่ต้องไปอัพมัน เอา คะแนนไปอัพอย่างอื่นดีกว่า ดีกว่านะ นี่ อันนี้ให้เต็ม อันนี้ให้เต็ม จบ โหด แรง มาก เวอร์ <laughs> อ่ะ พอขั้น2เนี่ย พอขั้น2ก็เหมือนเดิม แนวทางในการเล่นของผมเนี่ย อะไรที่เป็นโจมตีก็ติดไว้1 1 1 1นะฮะ เห็นปะ1 1 1 1ปืนเนี่ย โจมตีค่อนข้างที่จะแรง ไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็แรง แต่ว่าธนูก็จะ มีเบาบ้างแรงบ้างปะปนกันไปนะฮะ แต่ว่าปืนกับธนูก็ไม่ได้ต่างกันมากอะจำนวนเป้าหมายที่ตีโดนก็เท่ากัน ค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายนะ สายนักล่าเนี่ยเล่นง่ายเล่นง่าย เพราะว่ามันมี buff มหาโหดอ่ะ มันโหดเกิน คือมันโหดเกินอ่ะ ดูดิ 30% น่ะ แล้วก็เจาะเกราะอีกอ่ะ คือมันทั้งตีแรง ทั้งถึกอ่ะ มันโหด โหดชิบหาย เออ แล้วพอมาเป็นขั้น2เนี่ย skill โจมตีเราก็อัพไว้อย่างละ1นะ อย่างละหนึ่งนะ แล้วก็พอมาเป็นพวก buff เนี่ยเราก็มาดูว่าเราจะอัพอะไร เนี่ยผมอัพ buff นี้จนเต็มเลยครับเพราะ buff นี้เนี่ยเราจะคุ้มครองจากปราณวายุเป็นเวลา 30 วิเมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 70% ที่จะสร้าง ลมอันทรงพลังและผลักให้ศัตรูกระเด็น คือ เหมือนเป็นเกาะ เหมือนเป็นเกาะ ให้เราอ่ะเหมือนเป็น buff ใส่เกาะให้เราอ่ะแล้วในระยะเวลาที่เรามีเกาะ monster มาตีอ่ะ มันก็จะโดน ถ้าติด skill นี่นะมันจะโดนผลักออกไปข้างหลังอ่ะ ถ้าเป็นธนูอ่ะ ถ้าเป็นธนูก็จะได้ระยะยิงเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นปืนเนี่ยถ้า monster โดนผลักออกไปข้างหลังเนี่ยมันก็แค่ อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่โดน damage สักทีสองทีอะไรเงี้ยเราก็จะได้ตีฟรีๆไปผมว่ามองว่าค่อนข้างดีนะผมก็เลยอัดไปเต็มๆเลยแต่ มันโดนเป้าหมายด้วย4ตัวคือ monster จะโดนผลักทีเดียว4ตัวมันทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเสียเลือดในการไปชน monster เท่าไหร่เพราะว่า monster โดนผลักออกไปแต่ว่าช่วงที่โดนผลักอะผมไม่รู้ว่าโดน damage หรือเปล่าดิ เดี๋ยวเราลองย้ายไป ตรงที่ไม่ค่อยมีคนมาอันนี้มันมีตี้เราอยู่เดี๋ยวเราย้ายไปคนเดียว ลองตีดูผมไม่รู้ว่าตอนที่โดนผลักเราโดน damage ไหมดูว่า monster จะโดนผลักตอนไหน นี่เห็นไหม เห็นปะเห็นปะตีแรงมากดูครับดูมันตีนี่เนี่ยแต่มันตีใกล้มากเลยนะ ปึ๊บปึ๊บเอาบังบัง ปึ๊บ นี่จะเห็นได้ว่าบางดอกที่ monster ตีอ่ะเราไม่โดน damage เลยนั่นน่ะเห็นไหมไอ้ผลักอ่ะออกไปด้านหลังอ่ะนั่นน่ะเนี่ยผลักไปอย่างเงี้ย ดีดีมากดีมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่โดนผลัก นี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันโดนผลักไปแล้วเราไม่โดน damage ด้วย ถูกไหมผมเข้าใจถูกไหมเนี่ยเพราะว่า buff ตัวนี้อยู่เห็นไหมเห็นไหมมี buff อยู่ เหลืออีก9วิจะหมด โอ้โคตรดีบอกเลย เล่นปืนซะ เล่นปืนซะนักล่า <laughs> โหดมันโหดอ่ะ skill เราพูดถึงตัวนี้ไปแล้วที่ผมเน้นอัพเต็มไปนะแล้วก็อันนี้คือกับดักเหมัน ตอนแรกผมกำลังจะพูดว่ากับดักเหม็น กับดักเหมันก็เป็น skill โจมตีนะทำให้ monster ติดแช่แข็งด้วย2วิ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ skill โจมตีธรรมดาทั่วไป ปราณสัตว์ร้ายเพิ่ม Attack 8% นะฮะโดยการยืมพลังของหมีเป็นเวลา55วิหมีอยู่ไหนก็ยังไม่เห็นเลยตอนนี้นะฮะแต่ยืมพลังมาจากหมี55วิเอาง่ายๆคือ เหมือนเป็น <laughs> บทของ skill เนี่ยบทของมันคือจะไปยืมพลังมาจากหมีแต่มึงไม่ต้องบอกกูก็ได้ว่าจะไปยืมพลังมาจากหมีบอกแค่ว่าเพิ่ม Attack 8% กูเข้าใจแล้วนึกออกไหมอ่ะผมก็ใส่ให้มันเต็มเลยแล้วกันนี่เวลามัน buff ทีหนึ่งโอ้ดูดิ105วิตอนนี้ยังไม่เต็มนะถ้าเต็มเนี่ยเดี๋ยวนะถ้าเต็ม 18% เป็น19ถ้าเต็มเนี่ยได้ 20% Attack บวกอีก 20% เวลาน่าจะประมาณ125วิ125วิหรอ เลเวลถัดไปก็125วิน่าจะประมาณ130วิไหมถ้าเต็มอ่ะไม่รู้ แล้วคุณคิดดูว่าบวก Attack 20% แล้วอันนี้ก็เจาะเกาะเข้าไปอีก 10% อ่ะโอ้โหมันโคตร OP อ่ะตัวเนี้ยดูมันตีดูมันตีเนี่ย เนี่ยไม่รู้ skill อะไรนักมากมายเนี่ยเอ้ยไม่รู้ skill อะไรมากมาย ไอ้นี่ตีบอสอยู่นะเนี่ยตีบอสอยู่เนี่ยไม่รู้ damage จากอะไรเนี่ยดูดิดูดิแล้วโดนผลักด้วยเนี่ยบอสโดนผลักด้วยแล้วเราไม่โดน damage ด้วยเนี่ย damage อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โหตัวเลขอะไรไม่รู้เนี่ย damage หลักแล้วก็มีบวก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 อะไรมาอีกไม่รู้โอ้มันโหดเนี่ยคุณดู ความโหดจัดของมันเนี่ย โอ้โหโอ้โหแล้วยืนสบายยืนสบายเลยตัวนี้ ไม่เปลือง mana ไม่เปลืองเลือดไม่เปลืองอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูของที่ผมทำเล่นในตอนนี้ ของที่ผมทำเล่นเนี่ยอาวุธก็จะเป็นสีทอง ส่วนชุดก็ทำได้แค่สีม่วงสูงสุดผมขี้เกียจทำอ่ะเพราะมันแค่ closed beta ผมแค่ทำให้มันทดลองเล่นเฉยๆนะอาวุธก็ได้ชุดก็ได้สีม่วงจะเห็นได้ว่าสีม่วงเนี่ยโดนตบดอกละ1,000กว่า ไอพวก ไอตัวที่นินจากับไอเนี้ยผมอ่ะโดนตบดอกละ 2,000 กว่าแต่ไอ้นี่โดน1,000 กว่า damage ที่โดนอ่ะต่างจากไอพวกนั้นเยอะเลยคือสรุปแล้วคือมันถึกกว่าแล้วก็โจมตีแรงด้วยนะฮะนี่เห็นไหม โอ้โหโคตรดีโคตรโกงบอกเลย ไปเล่นซะนักล่าเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงแล้ว ค่าสถานะเหมือนเดิมทุกตัวผม con 3เอ้ยไม่ใช่ dex 3 con 1 dex 3 con 1เป็นอะไรที่ perfect มาก อ่ะ โอ้ยโอ้ย dex 3 con 1เป็นอะไรที่แจ่มสุดๆแล้วอ่ะนึกออกไหมเนี่ย เพิ่ม HP เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันได้ทุกสัดส่วนนึกออกไหม มันได้ทุกสัดส่วนอ่ะมีป้องกันด้วยมีโจมตีด้วยได้เลือดอีก แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อัพ con เลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันเอาง่ายๆคือถ้าเรามองว่าเอ้ย เลือดกับป้องกันเราเยอะแล้วว่ะเราไปลง dex อย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ครับผมหรือเราจะแบบว่า คิดเลยว่าเราจะอัพ dex ถึงแค่เลเวล30อะไรอย่างเงี้ยหลังจากเราจะอัพ dex 3 con 1ถึงแค่เลเวล30อย่างน้อยเราก็จะได้ con มา30แต้มนึกออกไหม แล้วหลังจากนั้นเราจะอัพ dex ล้วนอะไรแบบนี้ก็ได้ไป manage เอาทีหลังก็ได้เราคิดว่าอันไหนเราเยอะแล้วเราค่อยๆไปปรับเปลี่ยนก็ได้ครับผม แต่อันนี้ต้องวางแผนดีๆหน่อยนะเพราะว่า status ตรงเนี้ย มันรีได้หรือเปล่าเอ้ยนี่รีได้นี่ไงรีได้อยู่ดี รีได้เหมือนกัน ไม่ต้องซีเรียสครับผมแล้วก็อาวุธเนี่ย ถ้าเล่นธนูมันก็ยืนอยู่ห่างๆนะในการยิงก็ไม่ค่อยเสียเลือด แล้วก็ไอตัวนี้มันก็ถึกอยู่แล้วตีแรงอยู่แล้วจะเล่นธนูก็ได้เล่นธนูก็อาจจะทำให้เรา save ยาเข้าไปอีกนะฮะเพราะว่ามันยืนไกล แล้วพอ monster มาตบเนี่ยก็จะมี skill ผลักกระเด็นออกไปอีก ทำให้เรา save ยาลงไปอีกถ้าใครคิดว่าอยากจะเล่น safe safe หน่อยธนู เอาธนูก็ได้ตีแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องตีแรงตีแรงอยู่แล้วถึกด้วยถึกอยู่แล้วนะฮะเล่นอะไรก็ได้ประมาณนี้สำหรับแนวทางการเล่น ตัว อะไรวะ <laughs> ตัวอะไรนะนักล่านักล่าสายฟรีสายทุนน้อยก็เล่นประมาณนี้ครับผมโอเคคลิปนี้ไปละเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะไปไกด์ตัวไหนให้ดูกัน